ภูเขาไฟฟูจิซึ่งอยู่ห่างจากกรุงโตเกียวไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรและเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในญี่ปุ่นด้วยความสูงที่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เมตรทางการญี่ปุ่นได้ออกมารายงานว่าจะทำการจำกัดนักท่องเที่ยวเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากหลั่งไหลไปเยือนภูเขาไฟฟูจิและเพื่อเป็นการปรับความสมดุลทางธรรมชาติเนื่องจากมีการรายงานเกี่ยวกับอุบัติเหตุของนักท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งตามการรายงานระบุว่าการเก็บค่าธรรมเนียมแรกเข้าจะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนักท่องเที่ยวจะต้องจ่ายเงิน สองพัน เยนและนักท่องเที่ยวจะถูกจำกัดอยู่ที่ สี่พัน คนต่อวันและเส้นทางจะปิดระหว่างช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สองนาฬิกาอย่างไรก็ตามนายโคทาโร่นางาซากิผู้ว่าราชการจังหวัดยามานาชิออกมากล่าวอีกด้วยว่ากฎเกณฑ์เงื่อนไขที่ปรับเปลี่ยนเป็นการส่งเสริมมาตรการความปลอดภัยซึ่งครอบคลุมสำหรับการปีนภูเขาไฟฟูจิในขณะเดียวกันก็เป็นหลักประกันว่าภูเขาไฟฟูจิซึ่งเป็นสมบัติของโลกที่จะถูกส่งต่อไปยังลูกหลานในอนาคตอีกด้วย